มีเสียงอยู่บ่ครับมีเสียงบ่มีเสียงชัดครับโอ้โอเคโอเคเยี่ยมขอบคุณมากอ่ะถ้ามีเสียงชัดก็โอเคลุยเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมใส่ขาตั้งกล้องก่อนมันจะได้บ่ต้องสั่นแห้งอะนะพาเลาะเมืองนครครับพี่น้องคืนนี้มีหยังอยู่เมืองนครเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อเออมีเสียงชัดครับไปยาวเลยเฮา <coughs> อ๋อตัวเป็นร้านเป็นร้านอาหารนะพี่น้องส่วนแนวอยู่แนวกินทั้งหมดมองนี่ด้านซ้ายด้านขวานี่โอ้นะครับเป็นอาหารการกินต่างๆครับพี่น้องครบเบิดเลยเพิ่นเห็ดเป็นซุ้มเป็นโต๊ะเป็นอันนั้นอยู่ครับลุงพันธุ์พาพี่น้องมาที่นครพนมเด้อพี่น้องเด้อเป็นบรรยากาศยามแลงของค่ำคืนมื้อนี้นะครับมาฮอดมองนี้ก็เป็นวัดโพสีพี่น้องนะครับเพิ่นก็จะมีในส่วนของการเที่ยวการชมการช็อปสายมูการอยู่การกินนะครับก็จะมีในส่วนของอาหารต่างๆเต็มหมดครับพี่น้องนะครับด้านซ้ายด้านขวาเนาะของทั้งสองข้างทางนะครับส่วนทางนี้ก็จะเป็นในส่วนของคล้ายๆครับงานบุญนะพี่น้องมีหมึกหยอกหมึกย่างลำหยอกลำไยมีหมดเลยพี่น้องเลยเออด้านนี้นะครับไก่ทอดไก่ทอดอืมมีหมดพี่น้องนะครับอืมยากอกยากิอ่ามีโอ้ยคักขนาดเลยพี่น้องนะครับอืมมีฮอตทางนี้ก็เป็นไก่ซอกไก่ซีกมีไก่ซีกกับพี่น้องนี่นะครับมะพร้าวเผามะพร้าวเผามีหมดพี่น้องนี่เออนครพนมเด้อพี่น้องเด้ออืม <coughs> โอ้เพิ่นเฮ็ดได้ดีมากเลยครับ นี่ปลาซอกปลาส้มพี่น้องนี่ปลาส้มก็มีไอติมกะทิสดครับพี่น้องกะละมอกกะละแมนะครับ มีเบิดนะครับข้าวตอกข้าวแตน อ่า หมูฟอกหมูฝอยเออไวน์น้ำกระเจี๊ยบสมุนไพร มี อันนั้นเป็น ผ้าม่านก็มี สินค้าพื้นเมืองต่างๆมีครับพี่น้องนะครับนี่ ผ้าฝ้ายแปรรูปครับพี่น้องคุณนภาแปรรูปผ้าทอมือ สีย้อมธรรมศกธรรมชาติครบเบิดพี่น้อง โอ้งาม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 นะครับด้านนี้ ลูกชิ้นปอกลูกชิ้นปิ้งครับพี่น้อง ครบหมด หมูยอลุงซับครับของฝากจากนครพนม อืมบ่ได้โฆษณาเด้อพี่น้องเด้อประชาสัมพันธ์ซื่อๆยายนวลเสื้อผ้าสำเร็จรูปอะนะ กลุ่มทอผ้าพื้นเมืองบ้านบะว่าอืม อนุสราแปรรูปผ้าเนี่ยเพิ่นแปรรูปรูปผ้า กระเป๋าผ้าพรแฮนด์เมดนี่กระเป๋าผ้า อันนี้เครื่องจักสานก็มีพี่น้องนี่เป็นกระยอกกระตังตะกอกตะกร้าวีอ่า หวดหนึ่งเขามีเออ กระเป๋ากกพิมพรพี่น้องเลย กลุ่มหัตถกรรมบ้านเหล่าหอยบ้านกกเหล่าพัฒนา พินแคนนครไทยโอ้ยหมองนี้เป็นตะม้วนกึบเลย นะครับอืมมีครูอัน นะครับ อันนี้ดูดวงกับคุณเบลล่า ก็มีคือกัน ครับสวัสดีครับผมสุขกายสบายดี อักขระขอมเรียกยัน <laughs> และดูดวงกับคุณเบลล่านะครับเออ เราเบิ่งดวงโชคชะตาได้ครับพี่น้องอยู่ใน